ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับสเปรย์พ่นเลนไฟนะครับ สเปรย์พ่นเลนไฟนี่โคมเก่าขนาดนี้นะครับ อย่าทิ้ง สามารถที่จะพ่นเปลี่ยนสีได้ ไม่ว่าจะเป็นโคมดำหรือโคมส้ม อย่างตามที่เห็นในรถคันนี้นะครับ เดิมนี่สภาพดูไม่ได้เลยครับ นี่ครับ ภายหลังจากพ่นแล้วนะครับ สภาพเป็นอย่างที่เห็น แม้จะพ่นผิดก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีสเปรย์ที่สามารถที่จะพ่นลบแล้วก็เช็ดออกได้อย่างง่ายดาย เดี๋ยวไปดูผลงานโคมไฟหน้าครับ หลังจากพ่นแล้ว ครับ เป็นสเปรย์จากประเทศเยอรมันนะครับ คุณภาพนี่หายห่วงจริงพ่นครั้งเดียวติดทนนานนะครับ ก็หาซื้อได้จาก ST AUTO นะครับ ขอบคุณมากครับ